จืนน้ำมันหมูเนาะจ้ะ เอามันหมูเนาะจ้ะ มันหมูมา เอามาทอดเอาน้ำมัน ซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาทอด บ่แม่นมาทอด เอามาจืนเนาะ บ้านเราฮ้องจืน เอามาเจียว เอา เอาน้ำมันหมูออกเนาะจ้ะ ตัวที่ใส่ในนี้เนาะค่ะ ป้องกันบ่ให้ อ่า กลิ่นมันเหม็นหืนเนาะ เอาไว้โดนนี่ น้ำมันหมู ถ้าเราเอาไว้โดนมันสิหืนหืน กลิ่น กลิ่นมันจะหืนหืนเนาะ เหม็นหืนนี่เราสิใส่ตัวนี้นะคะ เป็นตะไคร้เนาะค่ะ ตะไคร้ทุบเนาะค่ะ กับไอ้ตัวใส่ตะไคร้เนาะจ้ะ ทุบตะไคร้ใส่นำเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ข่าพร้อมนะคะนี่ ข่าแก่เนาะจ้ะ เคล็ดลับเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้มันน้ำมันหมูมันเหม็นหืนเนาะจ้ะ เราเก็บไว้ได้โดนได้โดยที่ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเนาะจ้ะ นี่เคล็ดลับดีๆเนาะจ้ะในการเฮ็ดน้ำมันหมูเนาะจ้ะ ทอดเอาน้ำมันหมูนะคะ กำลังจะได้ที่แล้วจ้า หลังจากที่เราเคี่ยวมาเป็นชั่วโมงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเนาะค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะจ้ะ เคล็ดลับในการทำเจียวน้ำมันหมูเนาะจ้ะ มัน มันอันนี้เราก็เป็นมัน มันเปลวเนาะจ้ะ มันเปลว เอามาเจียวเอาน้ำมันไว้ทำกับข้าวเนาะ โอ้ เดือดตุบๆเลยนะคะ เดือดตุบๆแล้ว กำลังจะได้ที่แล้วนะจ๊ะ ถ้าอันนี้นี่เบิดน้ำมันเราก็กรองเอาน้ำมันไปไว้ใช้เนาะจ้ะ เราใส่เกลือเนาะค่ะ จืนที่แรกนี่เราใส่เกลือจักหน่อยเนาะค่ะ ให้ ให้ อ่า น้ำมันมันออกมาหลายๆเนาะจ้ะ ใส่หลายมันก็สิเค็ม ใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า แล้วตอนนี้เราก็จะจืนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ ในหม้อ เอาไว้ใช้ทำกับข้าวต่อไปเนาะจ้ะ เป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติ หมูจริงๆ บ่ต้องผ่านกรรมวิธีเนาะค่ะ บ่ต้องเติมสารเนาะจ้ะ เป็นอาหารที่มาจากธรรมชาติดีต่อสุขภาพเนาะค่ะ แต่ว่าอย่ากินหลายเด้อล่ะ กินหลายก็อ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า